กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดในส่วนของทางชาวเน็ต ถึงกับลั่นคำนี้หลังจากที่ทางพระเอกซันได้ทำสิ่งนี้แม่บานนี้พี่น้อง ในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตถึงกับบอกว่า อย่าแถ เพราะมันไม่สำเร็จว่าซั่นแม่เป็นหยังอีกเนาะบาดที่นี่จากที่ในส่วนของทางเพจสบายดีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ลงในส่วนของคลิปบางช่วงบางตอน ที่ทางพระเอกซันแล้วก็ทางแพรวพราวได้ไปมอบของขวัญปีใหม่นั่นแหละพี่น้อง ให้กับทางแม่มัดเนาะพี่น้องเนาะพร้อมกับการ์ดเชิญงานแต่งงานนั่นเองพี่น้อง แล้วในส่วนของทางแม่มัดเพิ่นก็เลยบอกกับทางพระเอกซันว่า แม่ต้องได้ค่าดองนะ บัดทีนี้ทางพระเอกซันก็เลยตอบว่า ต้องสวยอยู่แล้วครับวันนั้น เพราะสวยอยู่แล้วอิหยังวะทาง FC ว่าแบบนี้ ถามหาค่าดองแต่ตอบว่าต้องสวยอยู่แล้ว แม่นฟังบ่รู้เรื่องหรือแม่นแนวใดหรือแม่นแถว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่แม่มัดได้ถาม เพิ่นก็ยังถามย้ำอีกนั่นล่ะว่า แม่สิได้ค่าดองบ่นี่ว่าซั่นว่าทางพระเอกซันก็เลยว่า มีอยู่ครับแม่ว่าซั่นว่าพี่น้องแล้วทางแม่มัดเพิ่นก็เลยบอกว่า แม่เตรียมแล้วนะ เตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆแล้วนะ ประมาณนี้พี่น้องบอกว่าไม่ได้นะ เป็นลูกสาวต้องได้ค่าดองสิประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องทางคอมเมนต์เพิ่นก็มีเข้ามาคอมเมนต์ทันทีแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันสนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทางแม่มัดก็ขยี้สุดๆ อุตส่าห์เลี่ยงบ่ตอบคำถาม แต่แม่มัดเพิ่นกะถามว่าในส่วนของค่าดองย้ำอยู่นั่นละว่าซั่นว่า ทางแพรวพราวก็มีการหัวเราะกลบเกลื่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์ทาง FC ชาวเน็ตกะเข้าไปวิจารณ์ถึงเรื่องนี่เนาะว่าถามงัวตอบควายถามอีกจังหนึ่งกะไปอีกจังหนึ่งบ่เข้าใจคำถามหรือแม่นจังใดซั่นเดแล้วในส่วนของทางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ถามเชียงใหม่ตอบสุไหโกลกว่าซั่นว่า ตอบบ่ตรงคำถามจักอย่าง พยายามแถแต่ก็บ่สำเร็จว่าซั่นว่าพี่น้อง แถไปเรื่อยทางผู้เมียก็หัวพอใจหลายพ่อถามถึงค่าดองเลิกลักทันทีเมื่อถามถึงค่าดอง ถามถึงสินสอดก็มีการขำกลบเกลื่อนทันที เพราะตัวเองเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์เพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องนี้กันเนาะว่าในส่วนของที่ทางแม่มัดได้ถามพระเอกซันนี่ก็คือ เพิ่นอาจสิแบบว่าเว้าย้ำๆหรือเปล่าอาจจะเอ็นดูแพรวพราวอยู่แล้ว แต่อาจจะรู้อะไรบางอย่างถึงได้ย้ำแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเพิ่นอาจสิรู้อยู่แก่ใจอยู่ละว่าทางแพรวพราวเป็นคนออกเงิน เป็นคนจ่ายค่าดองสุบาทสุสตางค์ว่าซั่นว่า แถมบ่แถมทางบักผู้ชายนี่ มีเข้ามาบ่มีหยังจักอย่าง มันก็สมควรที่เขาสิถามหาค่าดองอยู่ดอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแต่งเพื่ออยากได้เงินผูกแขนนั่นละ หากินร่วมกัน ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าพ่อเฒ่าถามค่าดองสิให้จักบาท เขาตอบว่าเอาปฏิทินรูปถ่ายก่อน มี 12 เดือน ว่าซั่น ปาด คอมเมนต์หลายขนาดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าระวังขายขี้หน้าเมีย ว่าซั่น บางท่านก็บอกว่าตอนนี้เริ่มแล้วเด้ เริ่มมีผูกแขนออนไลน์แล้ว ว่าซั่นว่า เห็นนางโพสต์อยู่ มีผูกแขนเข้ามาแล้วคนละหมื่น คนละหมื่น น่าสิเป็นแต่งธุรกิจแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา บัดทีนี้ ในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นจนได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า